มาดูตรงนี้สิ นี่ตัวอะไรอะ
จระเข้
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่จระเข้เหรอ แล้วมันมาอยู่บนชายหาดได้ไงอะ ฮะน้องคิน
อาปีนขึ้นมาจากน้ำ
<laughs> มาจากน้ำเหรอ
คินจิ คิดขับ ฝากกด Subscribe ที่นี่นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ บรรยากาศดีมากเลย
อันนี้ว่าวนะคะ ลอยบนอากาศวู้ ซีมีขี่ม้าด้วยคิน เห็นม้าไหม โอ้ทราย น้องคินทำอะไรลูกไหน
ขุดหลุม
น้องคินขุดหลุมเหรอ
ใช่ ขุดหลุมได้ใหญ่แล้ว
แล้วทำไงต่อขุดหลุมแล้วทำไงต่อลูก กบเท้าเลยเหรอ <laughs> โอ้ย กบมิดเลย กบมิดเลย ออกได้ไหมเนี่ย
เอาอันนั้นให้หน่อย
ฝังเท้าตัวเองเลยเหรอลูก <laughs> อุ้ย แล้วจะเดินได้ไหมอ่ะ
เดินไม่ได้ติด ขาติด
อุ้ยมามาต้องช่วยแล้วแหละ เดี๋ยวมามาช่วยคินเราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกันมามาเอาอะไรดี เอานี่เหรอ เอานี่ดีกว่า ยา ยา
ชี้กัน มาแล้วช่วย
มาช่วยนะ เย้ ออกมาได้แล้ว
อันนี้คือทรายดูด
อันนี้น้องคินเล่นสมมุติว่าทรายดูดนะคะ
เอามือเอาไม่ได้
อุ้ยทรายมันดูดแล้วลูก ทำไงดีล่ะ น้องคินทำไงดีอ่ะ
เอาช่วยหน่อยหนึ่ง Yeah.
เย้ ออกแล้ว เอารถลุยทรายเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถติดทรายป่ะน้องคิน รถจมทรายอ่ะ ทำไงดีอ่ะ จะออกไงลูก
เอาไปละกัน ติด
ช่วยรถได้แล้ว ให้มามาหาอะไรลูก
หารถลาก
เหรอว่ามันอยู่ตรงไหนเหรอ
ใช่ หัวสีแดงและท้ายเป็นสีเหลือง
มันจะมี3ตำแหน่งนี้ใช่ไหมลูก ตำแหน่งที่ 1 2 แล้วก็3มามาจะหาแล้ว
อันนี้ดีไหมอ่ะ อันนี้ดีไหม
ไหนมามาจะเริ่มจากอันนี้แล้วกัน ใช่ไหมนอใช่ไหมนอ <laughs> อุ้ย มีป่ะเนี่ยรถอ่ะ โอ้ใช่ป่ะอันนี้ใช่ป่ะลูก
ผิด
ไม่ใช่นี้เหรอ
ต้องหารถลาก
ได้ได้ได้
แล้วของคินน่ะบอกหอยหายแล้ว
อันนี้นะ ใช่ไหม
อันนี้ก็ผิด
ไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ถ้างั้นอันนี้แน่นอนเลย ไข่สีแดงตรงนี้แน่เลย นี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่คินบอกว่าต้องหัวมันโอ๊ยต้อง ใช
เจอแล้ว <laughs> อันนี้คือรถที่หาใช่ไหมคะ
่
นี่มามาเจอแล้ว เฮ้ยพ่อครัวทำอะไรทานคะเนี่ย
ทำส้มตำเมนูใหม่ส้มตำขาหมู
<laughs> ส้มตำขาหมู เอามาที่หนึ่งได้ไหมครับ
ได้
ด่วนๆนะหิวครับ
โอเคเดี๋ยวเติมซอสพริกก่อน เติมซอสพริก อันนี้คือซอสพริก ซอสพริก ซอสพริก ไม่ใช่ซอส ไม่ใช่ซอสพริกนะซอสพริกเอ้ยไม่ใช่ ซอส แบบซอสพริกที่มันแบบทำเผ็ดมาก นั่นแหละคือซอสพริก โอเคเดี๋ยวใส่ซอสพริกก่อนซอสพริกให้อามากินใส่เยอะๆให้หมดเลย
ใช้ได้เหรอครับ
บอกว่าเผ็ดด้วยนะเพราะว่าใส่พริก
ว้าว
ไปเยอะ
ขอทานหน่อยนะ
ใส่พริกไปเยอะ
งอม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 
ใส่พริกเยอะ ใส่พริกเยอะเป็นไงแซ่บปะ
ทรายของจริงทานไม่ได้นะคะเด็กๆอันนี้คือเล่นๆกันนะคะ น้องคินเรามาหาเปลือกหอยกันดีกว่า ดูซิว่ามีตรงไหนบ้างครับ
ขอมาม่าดูหน่อย ว้าวเปลือกหอย เปลือกหอยมันแตกแล้วอ่ะ
ไปดูตรงนู้นกัน ตัวนี้
ไหนลูกนั่นไม่ใช่หอยไหม <laughs> เพื่อนๆทายสิน้องคินจะทำรูปอะไร
เต่า
<laughs> ดูซิจะออกมาเหมือนเต่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปตักน้ำก่อนนะ
นี่ตาเต่านะตาเต่า อันนี้มันไม่ใช่เต่าแล้วมั้งเนี่ย มันเป็นอะไรอะน้องคินดูซิ เราปั้นเป็นอะไรกันแน่ เป็นหมาไหมเนี่ย
ขี่
เป็นหมาเปล่า หรือเป็นหนู <laughs> อุ้ย มันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย ตอนแรกจะปั้นเป็นเต่าซะหน่อย มันออกมาเป็นตัวอะไรเนาะ เพื่อนๆว่ามันคือตัวอะไรคะเนี่ย เป็นหนูเปล่า น้องคิดว่ามันคือตัวอะไรลูก
หมู
น้องคิดว่าเป็นหนูเหรอ
ไม่ใช่หมู
หมู เหมือนตรงไหนเนี่ย ว้าว ไอติม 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 มาดูตรงนี้สิ นี่ตัวอะไรอะ
จระเข้
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่จระเข้เหรอ แล้วมันมาอยู่บนชายหาดได้ไงอะ ฮะน้องคิน
เอาปีนขึ้นมาจากน้ำ
<laughs> มาจากน้ำเหรอ
ก็อย่าพูดมัน
หูดูตัวสิ ตาแดงเลยอะ
ตาแดงใส่จะโกรธ
สงสัยจะโกรธแน่เลย โกรธใครไม่รู้